ปูนก็อะไร
อ่าสวัสดีครับวันนี้ก็เดี๋ยวลุงหว่างก็เอ่อได้มากินข้าวกับโอ๊ตเชียงใหม่นะครับนี่ก็เป็นเกียรติมากเลยนะ
ครับสวัสดีครับ
ใฝ่ฝันมานาน
ครับอ่าฮะแล้วก็เออ
ยุให้เปิดช่องไม่เปิดสักที
อืม
ใช่ เพราะว่ามันมันยังไม่ถึง
แล้วก็มีบ่าวต่อยด้วยนะครับ ก็
แรง
ครับผมสวัสดีครับ
จะได้กินข้าวกับบ่าวต่อยนะครับเออก็ลุงหว่างแล้วก็โอ๊ตเชียงใหม่นะครับ
สวัสดีครับยินดีที่
นี่นะครับ
คุณโอ๊ตเชียงใหม่ดันแต่ช่อง
รู้จักครับ
<laughs> เออ
เล็กๆนะ
ใช่ครับ ชอบดันช่องเล็ก
ดันแต่ช่องเล็กๆนะครับ
โอ้ก็ ก็เห็นทุกช่องนั่นแหละเออก็เห็นทุกช่องแหละ
ทุกช่อง ไปทุกช่องจริงๆ
เออเป็นร้อยสองร้อยนะ
จนเขาใหญ่ก็ยังไปดันเขาอีก
ใช่ดันใหญ่อยู่แล้วก็ดันครับ
อืม นั่นแหละเออผมก็ติดตามนะแต่แต่ไม่ค่อยได้ได้เม้น
สวัสดีครับผมตอนรับพ่อ
อืม
อืม
ครับ
อืมแต่
ไม่เป็นไรครับ
กับมันจะมากินข้าวกับแอดโอ๊ตนะครับแอดโอ๊ต
โอ้ก็เพิ่งมาเปิดช่องวันนั้นแหละวันที่มากับพี่ธนันอะ
ก็ก็ก็เห็นโอ๊ตโอ้ติดตามช่องทุกช่องเลยไปทางทางไหนก็
พี่ยุกิเนี่ยเนี่ยมา แอดโอ๊ตแล้วเนี่ยพี่ยุกิ
เออมาดันดัน
มีแต่โอ๊ตมีแต่โอ๊ตใช่ไหมครับ
ดันช่องทุกช่อง
เอามากินข้าวกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวมามามาโอ้ยวันนี้ก็เจอกันอีกแล้ว
มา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 
เจอกันอีกแล้ว
<laughs> เจอกันอีกแล้วมามากินข้าวกินข้าว
มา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 
อ้าวมากินข้าวเดี๋ยวพี่อันนี้ออกก่อนมันเกี่ยวใช่ไหม
นี่
กินแล้วข้าวน่ะ
บอนั่งเป็นหมู่
อ๋อว่า
อืม
อ่ามาเลย
นั่งเป็นเพื่อน
พอดีเครื่องพี่ร้อนก็เลยลง
มามามา
อ๋อ
มันลงเองไม่ใช่ว่า
เออมัน
ชักเครื่องใช่ไหม
เอาเอาใส่เอาใส่ใหม่
ลงเองมันลงเอง
ใส่ตรงไหนอ่ะ
ใส่
อืมลงเอง
ใส่ อินเทอร์เน็ตใหม่เมื่อกี้นี้ผมเอาอินเทอร์เน็ตออก
อ๋อเหรอเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เอาใส่ไหม
ตรงไหนอะตรงไหนตรงนี้เหรอ
พี่โอ๊ตมาอยู่กกอกเริ่มจะดำแล้วครับ
ต้องเออ
ใช่ผิวเข้มเลยอ่ะพี่โจ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเอามาตั้งกล้องฝั่งนี้เลยเนาะ
อ่ะทำให้หน่อย
อ่าเดี๋ยวจะได้เห็นทุกคนตั้งกล้องฝั่งนี้ <laughs> อ่าอ่า
ครับผมสวัสดีครับ
นี่
นี่ข้าวเหนียวมีแล้ว
ข้อมูล
เอายังไง
กดเข้าไป
ของงาม
ไป
โอเคแล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อน
ทำไมมันมืดจัง
ไม่พอแล้ว
จะลดหุ่นครับ
แม่กินข้าว สวัสดีค่ะ
ครับแล้วก็จะได้กินข้าวนะครับ
ใครเนาะใครไลฟ์สดบ้างเนาะขอฝากช่องหน่อยค่ะ
สวัสดีครับมา
เขาฝากเลยคน
อืม
เลยครับมาได้เลยครับ
ดูแปดร้อย
ไหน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  ขอฝากช่องหน่อยนะคะช่องน้องใหม่เมดาแฟมิลี่นะคะ
ครับผม เอ้าทำไมไม่ได้แฟมิลี่
อ้าวก็เปิดช่องใหม่ไงคะ
อ้าวช่องใหม่ <laughs> เออ
โอ้เปิดช่องใหม่เอาไปดันดันแม่ดา
สวัสดีครับแม่ด
แฟมิลี่
สวัสดีค่
า
เด้อพ่อน้องไปดันดัน
ะ ฝากด้วยนะคะ ฝากไปกดติดตามให้ด้วยนะคะ
แม่ดาแฟมิลี่อืม
อ๋อเริ่มใหม่หมดเลยใช่ไหมครับ
ค่ะเริ่มใหม่หมดเลยค่ะ
เอาเริ่มใหม่หมดเลยนะ
ค่ะ
เอาไปดันให้ทะลุ
อ่ะดันดันหน่อยค่ะ
ห้าพันไวๆหน่อย
ไม่ใช่ เอาขอหนึ่งพันไปก่อนค่ะ
เอาหนึ่งพันก่อนนะ
ค่ะหนึ่งพันไปก่อนนะคะ
ตอนตอนนี้ผู้ติดตามเท่าไหร่อยู่
หนึ่งร้อยค่ะ
หนึ่งร้อยนะ
ค่ะ
เอาดันดันนะหนึ่งร้อยตอนนี้พี่
โอ้ก็เร็วอยู่ก็เร็วอยู่
นะ
น้อง
ฝากด้วยนะคะ
เร็วอยู่
เอฟ ซี ฝากด้วยนะคะ
เออฝากเลย
อืมอืมน้ำเขาอะ
อืมมามามา
อืมโอเคครับ
แซ่บเด้ตำมะฮุงบ้านคน
มันยังไม่มา กินเลย
เอากะเพราขึ้นหน่อยแต่แต่คือว่าเอาอีก
โอเคกินเลยครับไม่มีอยู่
หายใจไม่ออกครับติดครับ
โอ้โหกล่องข้าว
ระวังใจไหม
ทำไมกล่องข้าวมันไม่เอาขึ้นไปข้าง
นี่นี่นี่
ของแม่ผู้ใหญ่ยังไม่เคยกินเลยอ่ะแม่ผู้ใหญ่
บนเนาะ เอาขึ้นไปข้างบนหน่อย
ตอนนั้นมัน
ครับกินข้าวกินข้าวครับกินข้าว
อ๋อวันนั้นกินแล้วแม่ผู้ใหญ่แม่ผู้ใหญ่ฟอสูกินแล้ว
ตอนนั้นมันไอ้นั่นครับผม
พี่พี่ก็ใจค่ะพี่หอมลงเลยอ่ะ
เฮ้ย
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็
โอ้ย สงสัยมาเฮ็ดอันนี้อดอดอดเออกินหลายเขา
กินหลาย กินหลายกินหลาย
เออเออแมน
กินอย่างน่ะไม่รู้จะเงินไปใส่จริงป่ะ
เอามาฝากเอามาฝากน้องไว้ก็ได้
เฮ้ยสาธุ
กินหลายเนาะ
<laughs>
มันมีหมองใหม่ใช่ไหมพี่ยศ
ใช่แล้ว
ไม่เหนื่อยนะครับพี่ยศถ้าตังค์เยอะ
ไม่รวยไม่เยอะเลยเนี่ยมาเพราะว่ามาอะไรเอามาอะไร
ใจรักใจรัก
มันอ่านก็มาฝากน้อง
ได้ละมาแล้ว
ดูโอ๊ตครับผมโอ๊ตใส่ดันหน่อยนะครับผม
สายดันเขาสายดัน
มาหลบ
ตัวจริงตัวจริง
เราก็นึกว่าใครกล้องสูงกว่าเพื่อน
วันนี้เป็นสายดันแล้วจะเห็นตัวจริง
จริงๆนะฮะกล้องเรานี่แทบเขาไม่ถึงแล้วเขาขาสูงมากนะ
เห็นตัวจริงก็
แซ่บไหม
เหมือนกับอยู่อยู่ในโทรศัพท์
ขนมจีน
ใช่ใช่ใช่ครับ
เป็นไงขนมจีนโอ๊ตอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยมากแต่วันนี้เผ็ด
เออ
เผ็ดมาก
เดี๋ยวเที่ยวหน้าเดี๋ยวพี่เหมาร้านมา
อ่า
ไปสดครับ
ฝากช่องหน่อยค่ะ
อ่าครับผมฝากช่องแม่ดาด้วยนะครับ
แม่ดาแฟมิลี่ด้วยนะคะแม่ดาเริ่มต้นใหม่ค่ะช่วยดันให้หนึ่งพันด้วยนะคะ
เอาคือทำไมเริ่มต้นมันเป็นอย่าง
สร้างรายได้
เพราะที่เด็กวะ
ใช่ต้องอาบน้ำ
อ๋อ ยื่นไม่ได้เหรอ
ก็ยื่นแล้วแต่
อ๋อคือปิดกดใช่ไหม
ผิดกฎผิดกฎ
ฝากฝากด้วยนะคะ
ครับผมฝากแม่ดาด้วยนะครับดันฝากดันช่องแม่ดาใหม่ด้วยนะครับ
หนึ่งพัน sub ด้วยนะคะ
พอดีติดเด็กเด็กอาบน้ำแม่ดาเสียส่วนก็ขอให้ได้ช่องเดิมกลับมาด้วยนะครับ
ฝากฝากด้วย
กว่าจะสร้างได้
ร้องไห้หมาหมาหมาร้องเงี้ยงเงี้ยแล้วเสียงอะไรก็ช่างเสียงดังไม่ติด
ครับ
พอยังว่าตามมาได้
ไม่แน่ใจอ่ะ
ต้องตาน้ำไม่ได้
อีกจานนึงไม่เผ็ดครับ
ไม่อาบน้ำอาบน้ำดูโก้อยู่ไม่ได้
จะยื่นแล้วได้หรือเปล่า
มุกตาเวลาเราถ่ายมันเพิ่งนักเรียนมาหาหนากล่องหรอก
ผมก็เสียวๆอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าส่วนมากผมไม่ค่อยทำ
ตอนนี้ข้าวใหม่มีหรือยังครับ
ด้วยด้วย
มาแล้วไม่เห็นแม่ดาเลยครับ
ข้าวใหม่ที่แบบเกี่ยวมาใหม่แล้วก็เป็น
ช่องโดนปิดนะครับ เพราะว่า
มีแล้วเนาะ
อ่าเห็น
เพราะว่า
อาบน้ำ
อยากเผาข้าวหลาม
ฝากดันแม่ดาด้วยนะครับ
ดันดันนะคะ
เผาข้าวหลาม
แม่ดา
เพราะว่าแซวพี่ชายพี่อะตอนนั้นอะสมัยที่พี่ชายพี่ยังอยู่
ได้พัน sub เอาใหม่เนาะ
แซวตลอดเลยแล้วก็โอนเห็นแล้วว่าอยู่ตรงไหนอะ
พี่ยศของผมก็มีข้าวหลาม
เพราะบางทีอ่าเป็นความ
อย่าพูดอย่านะโอ๊ยตกใจเลยอะ
แล้วติดเหลืองอีก
ไม่ได้ระวังนะ
ติดเหลืองอีก
เด็กที่ผ่านมา
ยิ่งหูผึ่งอยู่นะเนี่ย
แกหัวพ่อแม่ดาแฟมิลี่ค่ะ
แม่ดาแฟมิลี่นะครับผมอ่าตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นแฟมิลี่
พี่ชายเขาพาไปเป็นร้านขายกระบอกไม้ไผ่ที่เป็นข้าวหลามล้วนๆเลย
หัวเส้นจ้าม้วนม้วน
สมัยนั้นนะสมัยนั้นแกทำคลิปอยู่ ก็เออไปเผาข้าวหลามกันมันหนาวแล้วเนาะ
โอ้ย
ตอนนี้ก็หนาวแล้วนะ
หนาวแล้ว
หมายถึง
หนาวแล้ว
ไปตัดบั้งข้าวหลาม
หมูหันหน้าหันหลัง
จริงเหรอที่บ้าน
มีใช่ไหมครับ
ว่าไม้ไหนมีเยื่อไม่มีเยื่อนะ
ถ้าถ้าอยู่ที่ป่ามีมีก็ต้องต้องไปเอาที่ป่า เพราะว่าบ้างมันจะโตโตกว่าเออถ้ากับด้ำด้ำมีดด้ำพาเนาะ
ข้างวะข้างขากล่องวะ
เออนี่นี่นี่ตำนี้ก็ง่ายกว่านี้ก็ได้ง่ายกว่านี้
เขารู้ป่าเขารู้ป่าครับ
อ่ารู้ป่าด้วย
ไปด้วยกันเร็วๆนี้
เข้าป่าไปด้วยกันเลย
ไปยืม
อันนี้เดียวข้างเข้าป่าไหม
เดี๋ยวผมต้องไปดูก่อนว่า
มีไหม
มันเหลือหรือยัง
มันยังอาจจะ เป็นฤดูของมันเนาะ
เออเพราะว่าแต่ก่อนมันมันมันก็ตายนะตาย
มันเป็นคุยบ่อาย มันเป็นคุยบ่
อืม เป็นเพี้ยเป็นเพี้ยเป็น
เป็นเยื่อ มันเป็นเยื่อเนี่ย
บอก
อ่อน
อ๋อนึกว่าเป็นคุยที่ยังไม่
อืม
เอ้าน่ะ
กินอะไรไม่ได้
เดี๋ยวพากลับไปเนี่ย นุ่มเอาตัวกลับไปเนี่ย
ยังไงครับ
ไอ้นั่น
ต้มต้ม
อันนี้ต้มเหรอ
เอาเฉพาะต้มหน่อไม้ไม่เอาค่ะขอบคุณค่ะ
เราเจอดีใช่ไหม
เป็นยังไง
เล็กน่ารักดีเนาะ
น้องไม่ได้กินแล้วเหนื่อยต้องวิ่งอ่ะ เอาแต่มานั่งไกลลุงกลัวอยู่แล้ว
พอดี
ตำมะละกอเผ็ดเลย
อืม
กินแล้วจ้าเลย เดี๋ยวเอ็นรถเป็นก็จะไปหาดิน รถไปเหรอ ไปหาดินหาเที่ยวแถว
ใช่ไหมนี่ครับ
นะ
ไม่รู้อะไร
เรื่องมาคนละ
อะไรวะ
ไป
เรียกไง
อยู่บ้านนะ
ก็อยาก
ไปก็ไป
ไปเลย
ก็ขึ้นขนาดนอกขนาดนอกอืมไปตามนะคน
ที่ไปกินก๋วยเตี๋ยวบ้านน้องอยู่ตรงข้างก๋วยเตี๋ยว
อ๋ออร่อยนะ
ไปสองบ้านเราให้ขึ้นก็ ขึ้นครับแต่ว่า
ไปเฝ้าเบอร์ไอไอบอกไปเฝ้าน้องก็ไปอ่ะ ไปเฝ้าบ้านไอชีพ แค่ใครบอกเราขอแต่เพื่อบอกไปเบิด
ถ้าบอกถ้าบอกบอกผมรู้จักเลย
อืม
ว่าอยากให้เอ็นอย่างซอย
มันก็แมนแล้ว
แม่
กันกันบอกว่าก็บอก
คันเขาสิไปเองคันเขาสิไปเอง
กันบ่ถามก็บ่หารนะ
เขาก็บ่กล้าไป
อ่า
มันสิเป็นระลับระล่วง
แม่ก็นั่งมองนี้กันที่ไปคู่มือ คนมาบอกห้องก็กล้าไปนะ
ถ้าจะไปเองมันก็จะเป็นระลาบระล่วง
ไปนอนเป่าบ้านนี่ขึ้นวืดวืดโอ้ยว่ากัน นอนอยู่นั่นเฮาเป็นปียังบ่ขึ้นอยู่
อ่าบอกคือเนาะ
บ่ค่อยเป็นแห้งเฮียไปเฮียไป
เฮียไปเฮียไป
เฮียไปเป็นพันหมดเลย ค่อยบ่ได้ค่อยได้ไลฟ์สดไปแล้ว ถ่ายคลิปก็ ถ่ายบ่ได้หลาย วันละคลิปสองคลิป
พี่อดบอกก็ไป ผู้ใด จะให้ทำอะไรบอกพวกผม
เบอร์ไหม
ถ้าไม่บอกพวกผมไม่รู้
ใช้เลย คือเรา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 ไม่เกี่ยงทุกงานช่วยทุกคน ช่วยคนนี้ไม่ช่วยคนนั้นไม่ใช่เราช่วยหมดมาแต่เอิญ
เราเราไม่เรียกที่ช่วย
แม่ไปได้เบิร์ดหมูเขาได้ทุกคนไปได้เบิร์ดต้นหมกต้นไม้เรื่องงานถนัดของได้ จะสดจะสวนนะเนี่ย
เออเป็นเล่นความเหมือนบ่เอาเนาะว่าบ่ค่อยถนัดเอาอยู่แต่บ่ถนัด
เออขั้นอันนั้นขั้นพี่สิให้ผมเอาอันพี่ว่าสิเทพื้นเพื่อนก่อนจะผมไปช่วยก็ได้
งานเทงานถางงานถางอะไรเยอะ
ครับนี่ก็มากินข้าวนะครับ กินข้าวโอ้ยตำมะละกอเผ็ดมากเลย ครับนี่ก็มีเยอะแยะนะครับนี่ ก็ต้มเป็ดต้มไก่
หาไปซอยกันเนี่ยไปได้
แกงไก่ใส่หวายนะครับ
คือเฮาในบ้านเดียวกันนี่แหละเอออันประมาณว่า
ครับแล้วก็มากินข้าว มีบ่าวต่อยด้วยนะครับ แล้วก็อ่าโอ๊ตเชียงใหม่
จ้างคนเนี่ย
แล้วก็
เจ้าหาปืนมาเลย
ช่องช่อง
ดีเด Channel ครับ
อ๋อช่องดีเดีย Channel ด้วยนะครับนี่ครับ
ฝากด้วยนะพี่น้องด้วย
ครับแล้วก็ฝากฝากฝากกล้วยฝากด้วย
ขยับไปขยับมาดีเด Channel ก็ขยับมาหา ฝากท่านด้วย
ฝากด้วยนะพี่นะ
ครับแล้วก็
ฝากด้วยค่ะ
ได้มากินข้าวนะครับ
นานๆ
ร่วมทีมแล้วนี่
เป็นยัง
เพราะไม่ได้เจอบ่าวต่อยก็นานเหมือนกันนะอยู่บ้านเดียวกันนะครับ ก็ไม่ได้เจอนะครับ อยู่อยู่หมู่บ้านเดียวกันนะครับ
เพราะเขาต้องเลี้ยงดูลูกน้อยเนี่ย
ครับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ในภาษา